ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุภุสุคนเนาะครับเนาะมื้อนี้ผมก็สิมาวางแนวทางหลักหน่วยส้นสี่สูตรเนาะครับเนาะ อ่าสูตรอ่าที่เข้ามานะครับเนาะผมเรียกก็บ่ถูกเนาะครับพี่น้อง อ่าแล้วผมสิคัดมาอีกสี่สูตรนะครับพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ขอฝากคำเตือนนะครับพี่น้องข้อมูลทั้งหมดเป็นเพียงแนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นบ่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะพี่น้องเด้อมักนำไปใช้กันบ่มักก็ผ่านนะครับพี่น้อง เอาก็มาวิเคราะห์กันเลยเนาะพี่น้องเนาะคลิปบ่สอ่าบ่ยาวนะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวสิไปรดน้ำต้นไม้ละอ่ะ อันนี้สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สามสูตรที่สี่นะพี่น้องอ่าชนกันก็ได้หนึ่งสองสามสี่ อ่าผลออกก็คือแปดสี่สามเข้ามาที่หลักหน่วยครับหลักหน่วยโดยเฉพาะนะครับเด้อ หลักหน่วยโดยเฉพาะอ่า ตอนนี้ก็ชนได้หนึ่งสองสามสี่ห้าครับ ผลออกมาก็ หกสามอ่าเข้ามาที่สามหลักหน่วยนะครับพี่น้องเด้อ อ่าปากกาบ่ได้เอามานำครับใส่หลอดอ่ามามา อ่าสี่พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ อันนี้ส้นได้สองตัวครับอ่าแปดกับเก้านะครับเด้อ ผลออกมากอะ เลขเก้านะครับพี่น้องเนาะ อืม อันนี้ก็ชนได้ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองครับ อ่าเข้ามาที่เลขเก้านะครับพี่น้องเด้อ อ่าส่วนงวดต่อมา ชนได้เก้ากับศูนย์ก็ออกอ่าศูนย์นะครับอ่าส่วนนี้ได้สองตัวครับได้น้อยครับ ครับ ส่วนนี้ได้เจ็ดกับแปดครับเจ็ดกับแปด เจ็ดกับแปดก็ ออกที่ สามเจ็ดเจ็ดมาที่เลขเจ็ดนาะครับเนาะ อ่า
กัน
บาดนี้ครับว่างวดนี้ครับ
กูกับ
เออก็เหลือหลายตัวที่พี่น้อง
นี่กูกับ กู
<coughs> คือหลายตัวแท้สิเข้าบ่เนาะอ่าสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดครับพี่น้อง
กับนี่
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อืม บาดนี้ผมเอาเลขดับมาตัดนะพี่น้องเด้อ เลขดับมาตัด อ่าเลขสามดับนะครับพี่น้องเนาะนี่ตัวตัวเลขเลขดับนะพี่น้อง เลขดับก็
กินไม่บ่
ก็เข้า
กินไม่
แต่ละสูตรเข้ามาประมาณ
กินไม่บ่
ห้างวด ห้างวดเนาะครับเนาะ
กินไม่บ่
อ่า
กินไม่ได้อ้วก
งวดที่หกล่างสูตรมันก็หลุดเนาะครับที่เข้ามาทุกสูตรก็คือ ห้างวด ผมบ่ได้อ่านเขียนมาให้เบิ่งทั้งหมดทั้งห้างวดเนาะครับเนาะผมเขียนมาอันนี้งวดเดียวเดี๋ยว อ่าคลิปหลังเดี๋ยวผมจะเขียนมาให้เบิ่งเบิดนะครับเนาะพี่น้องเนาะ สามดับตัดทีมอ่าสี่ สี่ดับอ่าตัดทีม อ่าแต่ว่ามันดับดับสูตรเดียวนะครับผมก็ยังเอาไว้คือเก่า ห้าดับสูตรเดียวก็ยังเอาไว้คือเก่านะครับเนาะ หกดับสูตรเดียวก็ยังเอาไว้คือเก่าครับ เจ็ดบ่มีดับนะพี่น้อง เจ็ดสิเป็นตัวเด่นนะพี่น้องเด้อ เอาแปดดับสามสูตรครับอ่าดับแท้แน่นอนครับแปด ก็เด่นเจ็ด รองหกรองห้ารองสี่นะครับเด้อ อ่า เดี๋ยวผมสิ คัดให้เบิ่งอีกเช่นนึงนะครับเด้อ อ่าเด่นเจ็ดรองห้ารองหก อ่า ครับที่แน่ก็มี นี่แหละครับ เด่นเจ็ดเพราะว่าเจ็ดบ่มีดับนะครับนะเจ็ดบ่มีดับ อ่าหรือว่ามันสิมาสี่กับห้ากับหกกับบ่แน่ครับกับมันหลุดอ่า สูตรใดสูตรหนึ่งสี่กับห้ากับหก เพราะว่ามันมามันดับอย่างละสูตรเนาะ อ่าสี่ก็ดับสูตรเดียวห้าก็ดับสูตรเดียว หกก็ดับสูตรเดียวเนาะครับเนาะอืม ครับ ส่วนสองกับบ่มี หนึ่ง อ่า ครับเดี๋ยวสิคัดใส่อีกสูตร อีกสี่สูตรอยู่ครับพี่น้องอ่ะ ลองติดตามเบิ่งไปเรื่อยเด้อพี่น้องนะ ส่วนงวดที่ผ่านมากับบ่เข้านะครับเนาะ อ่ากับบ่เข้ากับเข้าตา หลักหน่วยล่างเนาะครับเนาะเข้ามาที่อ่าเลขศูนย์นะครับเนาะ เลขบน เลขบนอ่าบ่เข้านะครับเนาะ อ่า ที่คัดมาให้มันบ่เข้า ครับอ่ามันจับบ่ถือครับพี่น้องอ่าก็เลยเอาอันสูตรที่มันเข้า มาจับชนให้พี่น้องใหม่นะครับเนาะ หลักหน่วยมันก็มีสิบ สิบกว่าสูตรครับพี่น้องจับจับบ่ถือจักสูตร จับถืออยู่แต่ว่ามันชนกันบ่ได้นะครับอ่ามันมันมาอย่างละ อ่ามันบ่มาทั้งสี่สูตรนะครับเนาะ อ่า บัดนี้ก็เลยจับมาชนกันใหม่อ่าเอาสูตรใหม่ ครับผมอ่าสูตรเก่าก็มี สูตรเก่าก็มีสูตรนี้สูตรนี้ สูตรใหม่สองอันครับพี่น้อง แต่ว่ามันสิลงโตกันบ่ ก็ คลิปต่อไปก็เป็นหลักสิบไปเลยนะครับหลักสิบบนคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้พี่น้องให้พี่น้องแคปไว้ แล้วพี่น้องมักก็นำไปใส่ได้ครับเด้อ ก็ข้อมูลก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางอ่า อ่าบ่สนับสนุนการพนันนะครับพี่น้องอืม มาเบิ่งเป็นแนวทางฟรีครับพี่น้องอ่า ฝากกดอ่าไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อ อ่าก็เป็น กำลังแรงใจเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ เอาก็ หวยก็จังว่าล่ะอ่าเจ็ดเจ็ดเนาะครับมันก็ อ่าถือยากอยู่ครับพี่น้อง ห้าศูนย์ก็ ห้าศูนย์ก็งามอยู่อ่าคนก็ถือหลายอยู่ อ่าแถวบ้านครับพี่น้อง ผมก็ มักหกศูนย์อ่าหกศูนย์ เขียดไปเนาะพี่น้องเนาะอ่าเขียดไป งวดนี้เอาไหมเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ